แล้วไปเมื่อไหร่ยังสั่งยังไม่ออก
สากรเกี้ยวเต้ง นักทัณฑวิทยาชำนาญการพิเศษ
มาเลเซีย เดี๋ยวเข้าน้ำไหน ในกระบวนการกฎหมายไทย เราถือว่าเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ก่อนที่ศาลจะตัดสิน เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วได้ไปประเทศมาเลเซียมาในลอง บอกเขาว่าเรือนจำเนี่ยเรา
ด้านการดูแลสุขภาพนะครับก็เรื่องของโครงการราชทัณฑ์ปันสุขของเรือนจำนราธิวาสนะครับก็คือจำนวนผู้ต้องขังที่เป็นมุสลิมเนี่ยครับสามารถที่จะจ่ายยาได้ในบางประเภทและ ถ้าป่วยฉุกเฉินโภชนาการเนี่ย รายการอาหารทั้งหมดจะถูก ส่ง
เสมอกัน disebabkan penjara berada di bawah kementerian ระหว่างก็อยากให้มีเวลาในการ หาทนาย มีสิ่งที่เพิ่มขึ้น เช่นว่าถ้าคนเข้ามาวันนี้ก็เนื่องจากมีผู้ต้องราชทัณฑ์ ที่ของ มาเลเซียที่ได้ถูกจับกุมเมื่อประมาณสัก เกือบ10 วันเนี่ย ก็เนื่องจากเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียง ในมาเลเซีย ซึ่งประชาชนมาเลเซียก็ มีความห่วงใย ก็ได้ กังวล ว่าระบบยุติธรรมของประเทศไทยเนี่ย ก็เป็นห่วงนะฮะใน วันนี้ก็ได้เรียนว่า ได้พาเข้ามาดูของจริง ว่า ในเรือนจำแห่งนี้โดยเฉพาะนราธิวาสอยู่เขตติดกับมาเลเซียเนี่ยก็มีผู้ต้องราชทัณฑ์ประมาณสัก31 คน เป็นผู้ชายสัก27แล้วก็เป็นผู้หญิง7 คนนะครับใน7 คนก็มี นักดนตรีนักร้องที่คนมาเลเซีย ติดตามอยู่ ซึ่งก็ให้ ได้ติดต่อกับท่านเอกอัครราชทูตแต่ท่านเอกอัครราชทูตได้ให้ท่านกงสุลใหญ่มาเลเซียที่ประจำสงขลากับคณะเข้ามาดู ก็ได้ไปดูของจริง แล้วก็ให้พบปะ กับทั้ง 31 คน